ก็กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนค่ะ สวัสดีคนที่ผ่านทางเข้ามาด้วยนะคะ วันนี้ก็กลับมาพบกับเราอีกแล้วนะคะ กับช่อง HEDA นั่นเองนะคะ แน่นอนนะคะ เจอกับเราก็มี skin ปืนใหม่เข้ามานะคะ เป็น AK เนาะนะคะ เป็น AK Codebreaker นะคะ ก็ ค่อนข้างที่จะน่าสนใจนะคะ แล้วก็เหมือนเดิมนะคะ เป็น Lucky ที่ ไม่มีการันตีนะคะ แต่เอาเหรียญไปแลกได้เนาะนะคะ ก็ อันนี้เป็นรูปลักษณ์พื้นฐานนะคะ ก็โอเคอยู่นะคะ แล้วก็เอฟเฟกต์ค่าทุกคนดูดิ เอฟเฟกต์ค่ามันสวยมากนะคะ เนี่ยเราชอบมากนะคะ แล้วก็จะเป็นรูปลักษณ์ขั้นสูงนะคะ เลเวล 3 เนาะ ก็สวยแล้วนะคะสำหรับ เลเวล 3 เนาะ แต่ kill feed มันดูแปลกๆนะคะ แบบ มันดู เฉยๆมากเลยอะนะคะสำหรับ kill feed เนาะนะคะ เดี๋ยวอัพไม่อัพอีกเรื่องหนึ่งแล้วกันนะคะ และนี่ก็เป็นเครื่องประดับ แล้วก็เป็นรูปลักษณ์ขั้นสูงสุดนะคะ มีสีเขียวแต้มเข้ามาหน่อยนะคะสำหรับเราเราชอบ ขั้นเลเวล 3 มากกว่านะคะ แล้วก็เป็น loot box นะคะ เป็นกล่องศพเนาะ แน่นอนนะคะว่ามันสามารถแต่งปืนได้นั่นเองนะคะ ก็ใส่ scope อะไรได้ปกตินะคะ แต่ของแต่งมันก็นั่นแหละค่ะ ราคามันแพงมากนะคะ <laughs> โอเค ก็ประมาณนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆจะสนใจจะแต่งเนาะนะคะ ก็ถ้าแต่งแล้วมันก็โอเคนะคะ มันดูสวยงามมากนะคะ สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะที่กำลังมองหาร้านเติม UC ราคาถูกนะคะ เราขอแนะนำร้านเติม UC by Admin X'Force นะคะ เป็นร้านเติม UC ที่ราคาถูกและปลอดภัยนะคะ ใช้เพียงแค่เลข UID และชื่อตัวละครเพียงเท่านั้นนะคะ ราคาและโปรโมชั่นสามารถติดตามได้ที่หน้าแฟนเพจเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของกล่องนะคะ ก็จะมีชุดเนาะนะคะ เป็นชุดนักล่า เรื่องชื่อนะคะ แล้วก็เป็นหน้ากากนะคะ เป็นสีธีมแบบเหลืองๆนะคะ ก็โอเคอยู่นะคะ แล้วก็เป็นร่มเนาะนะคะ ค่อนข้างที่จะสวยเลยนะคะ แล้วก็เป็นที่ห้อยกระเป๋านะคะ มารอบนี้มีของมาน้อยเดียวเองนะคะ โอเคนะคะ เราก็จะสุ่มถ้าได้ปืนคือจบพอนะคะ 10 UC แรกของวันค่ะ นะคะ ก็ตามสเต็ป โอเค กล่องที่ 10 ค่ะ โอเค เกลือนะคะ แต่ให้เพนท์มาเยอะๆก็ดีนะคะ เพราะว่าเราไม่ค่อยมีเพนท์เลยนะคะ กล่องที่ 20 ปึ๊บ โอเค 30 แล้วนะคะ ชึบ 40 ค่ะ โอเค ได้ร่มมานะคะ โอเค เกลือมาก โอเคนะคะ ได้ที่ห้อยกระเป๋ามาเนาะนะคะ ชึบ โอเค ชึบ ให้ซ้ำด้วย ชึบ เกลือมากนะคะ เดี๋ยวเรามารับกันก่อน ก็เหรียญนะคะ เอาไปแลกได้เนาะ ลืมบอกนะคะ มันมีหมวกกันน็อกนะคะ กับเป็นควันระเบิดควันเนาะ สามารถไปแลกได้นะคะ แล้วก็แลกท้ายได้ 15 อันด้วยนะคะ ขออย่างเดียวเลยอย่าแลกเถอะนะคะ ชึบ โอเค ชุดออกนะคะ ก็โอเคอยู่นะคะ กล่องที่เท่าไหร่แล้ว อันนี้ 130 เนาะนะคะ ต่อไป 140 ต่อไปก็ 150 ชึบ โอเคนะคะ มาเรียบร้อยนะคะ ออกที่กล่อง 150 เหมือนจะออก พร้อมกับกล่องไอ้100 นัดเลยนะคะ ออกที่ 150 เหมือนกันเลย เราก็คงยังไม่อัพตอนนี้นะคะ สำหรับปืนอันนี้เนาะ เพราะว่าเรามี AK ที่เป็นหัวกะโหลกอยู่แล้วนะคะ โจรสลัดอะเนาะนะคะ ก็คงอาจจะยังไม่อัพตอนนี้นะคะ ถ้าแลกก็คงคิดว่าน่าจะแลกท้ายนั่นแหละนะคะ เอามาไว้อัพเนาะนะคะ เก็บสะสมมานะคะ ก็ประมาณนี้เนาะนะคะ นี่นะคะ ก็ของจริงๆก็สวยอยู่ ถ้าเกิดอัพเป็นสีทองก็น่าจะสวยเลยนะคะ เลเวล 3 อะเนาะนะคะ ก็เดี๋ยวอัพหรือไม่อัพยังไงเดี๋ยวว่ากันอีกทีแล้วกันนะคะ เพราะว่าเราก็มี AK อยู่แล้วเนาะนะคะ แต่เราชอบ kill feed ของเขามากนะคะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของร่มนะคะ ก็ประมาณนี้ สวยอยู่นะคะสำหรับร่มเนาะนะคะ แล้วก็ เป็นชุดเดี๋ยวนะ ชุดอยู่ไหน โอเคนี่นะคะ เป็นชุดนักล่าเรื่องชื่อนะคะ ก็โอเคอยู่ แล้วก็เป็นที่ห้อยกระเป๋า นะคะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะคะสำหรับวันนี้เนาะนะคะ ก็ถ้าชื่นชอบคลิปวิดีโอที่เราทำนะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กับช่องของเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้ว สวัสดีค่ะ